Present คำว่า present หมายถึงของขวัญหมายถึงปัจจุบันก็ได้ คำว่า present หมายรวมไปถึงการมีปัจจุบันเป็นของขวัญในชีวิตของเราค่ะ เราจะทำให้ปัจจุบันเป็นของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตของเราได้อย่างไร ก็ด้วยการคิดในสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกดี อารมณ์ดีและมีความสุข ถ้าหากว่าคนที่คิดย้อนไปถึงอดีต หรือคิดไปถึงอนาคต ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ดี มีคนจำนวนไม่มากนักที่ปล่อยให้ความคิดไหลไปอยู่ในอดีตหรือในอนาคตแล้วจะเกิดอารมณ์ดีหรือความรู้สึกดี ดังนั้นดึงความคิดของเรากลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน แล้วจะพบความสุขอยู่ณขณะปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้ และเราทุกๆคนสามารถที่จะสร้างปัจจุบันอันเป็นสุข เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ชีวิตของตน และเราจะสามารถส่งกระแสแห่งความสุขนี้ ผ่านทางการกระทำของเราผ่านทางคำพูดของเราเพื่อเป็นของขวัญณขณะปัจจุบันให้แก่ผู้คนรอบข้าง และสร้างสันติสุขให้แก่โลกของเราได้ด้วยค่ะ